สวัสดีนะคะทุกๆคน เช้านี้ก็หลุดลุ่ยเลยนะคะ ได้ปักสิบบนนะคะสามเจ็ดหกกับสี่ห้านะคะ มันออกหุ้นไทยช่องเก้านะคะ ตัวนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ หุ้นไทยเที่ยงไทยบ่ายเราเน้นไทยบ่ายค่ะ ไทยเที่ยงก็ได้ไทยบ่ายนะคะ เน้นไทยบ่ายสิบบนนะคะสิบบนหุ้นไทยช่องเก้านะคะ หุ้นไทยช่องเก้า ห้าตัวนะคะหนึ่งศูนย์แปดหกสามนะคะหนึ่งศูนย์แปดหกสามเรามาเจาะให้นะคะ ดึงเด่นมาก่อนนะคะ เราดึงเด่นเราได้นะคะสามตัว ตัวนี้นะคะเราฟันศูนย์กับสามนะคะ นะคะ ตัวเดียวนะคะ เม็ดเดียวคือศูนย์นะคะ นะคะ เดียวคือศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดนะคะแปดศูนย์ ศูนย์หกนะคะศูนย์เก้าค่ะ ศูนย์สามนะคะ ตัวนี้ คือเด่นๆนะคะกัน กันก็จะมีสามหกกับสามเก้า แล้วก็สามแปดสามหนึ่งค่ะ ตัวนี้ นี่คือหุ้นไทยช่องเก้านะคะ ไปกันอย่างเร็วๆด่วนๆเลยนะคะ ขอให้ถูกขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ตัวนี้ บุญมาวาสนาเกิดขอให้ได้นะคะ ไทยเที่ยงไทยบ่ายขอให้มาสองที่เลย ทั้งเที่ยงทั้งบ่ายนะคะ นะคะ สายลากก็ลากได้เลยนะคะ ลากหนึ่งศูนย์กับแปดศูนย์ค่ะ ลากไปเลยค่ะ หนึ่งศูนย์กับแปดศูนย์นะคะ นะคะ วันนี้ร้อนมากเลยนะคะ ร้อนร้อนร้อน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบสอง ปี หกสาม นะคะ หรือว่าแป๊บเดียวจะปีใหม่แล้วนะ แป๊บแป๊บเดียวปีหนึ่งนะคะ ปีที่แล้วแย่มากนะคะ ล็อกดาวน์นะคะ ปีนี้ขอให้อย่าเป็นแบบนั้นนะคะ ขอให้ทุกคน เฮงเฮงรวยรวยนะคะ มีเงินใช้อย่าเป็นเหมือนปีที่แล้วนะคะ โอ้โห หยุดชะงักหมดงานการนะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็ ฝากขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ ขอให้โชคดี เจอกันคลิปต่อต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
Everybody shake it.